วงคุณบุญยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ขอนอบน้อมต่อธรรมอาอำไพ พระตรัสไว้ดีแล้วแก้วธรรมา
ดีแล้วแก้วธรรมา
ขอนอบน้อมอริยคณะสงฆ์ ทิฏฐิตรงทรงศีลสิ้นกังขา ขอนอบน้อมไตรรัตน์ดังสัจจา ถ้อยวันทาว่าโอมต้นโคมคำ
ว่าโอต้องโค
จงสำเร็จประโยชน์โชติผล
จงสำเร็จประโยชน์
จงล่วงพ้นโทษทันอันต้อยต่ำ
ใต้ต่ำ
ดังประกาศนอบน้อมถ่อมกระทำ จงพ้นกรรมจันไรในบรรดา อานุภาพน้อมนำคำนอบน้อม พึงถึงพร้อมสวัสดีนี้เถิดหนา ตลอดกาลทุกเมื่อเพื่อสักกา น้อมวันทาด้วยเดชวิเศษจำ จงปรากฏเดชาอานุภาพ ที่น้อมกราบเกิดผลมงคลฉ่ำ ณมณฑลพิธีวัดบรมธาตุที่น้อมนำ ด้วยคุณคำบูชาว่านะโม นะโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทะเนี่ยเทวดามาอนุโมทนาละ นะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาลัทธัสสะรัตนัตยัตสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินะโมการปภาเวนวิคัจฉันตุอุปัตถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสเตเชนะวิธิมิโหมิเตจวา ปุริมัญจติสังราชาตตระโถปสาสติคัพพั คันธพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทมานามาภราอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทมานาอัตถังสุทักขินันจติสังราชาวิลุนโหตปสาสติ กุมบันดานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทมานามาภราอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทมานาอัตถังสุปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทมานามาปราอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทมานาอัตถังสุ อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภโวอิตมานามาภราอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโนโมตมานังอัตถังสุปุริมติสังทัตระโถ ทักขิเนนวิรุณหโก ปัจจิเมนวิรูปโกกุเวโรตลังติสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัตถลมานาอัตถังสุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสัตมสารถิสัทธาเทวมนุสสา พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัส โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิน เหติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง อุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันภควโตสาวกสังโฆยติทังจัต ลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโต โพอาหุนายโยปาหุนายโยทักขิไนยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญเขตังโลกัสสติ ขอเชิญท่านทั้งหลายอธิษฐานจิตตามที่ท่านปรารถนา แสนสมบัติปรารถนาบรรดามีจงทวีหลั่งไหลดังสายทานแด่ท่านและครอบครัวของท่านทุกคน ขอเทพาอารักษ์ที่รักษาพระบรมธาตุ นครชุมแห่งนี้ จงโปรดรับทราบว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย อุบาสกร้อยแก้วสายยิ้มและคณะดอกบัวกลางน้ำโดยท่านลุงชัยคุณพี่พรหมวิริยะบัณฑิตกุลและพวกเราทุกคน ได้กล่าวอภิวันทนบูชาด้วยกายวาจาใจได้แสวงบุญมาเป็นระยะเวลา3 วันณเมืองพระพิษณุโลก เมืองชัยนามเมืองพิชัย เมืองศรีสัชนาลัยเมืองสุโขทัย แล้วก็ต่อมา ที่เมือง กำแพงเพชรแห่งนี้ แล้วก็จะล่องไปที่เมืองนครสวรรค์ในที่สุดนครสวรรค์ในที่สุด ขอเทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเป็นพยาน ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายปราศจากทุกโศกโรคร้ายภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวง บริบูรณ์สมบูรณ์ในสิ่งที่พึงปรารถนาในปัจจุบันชาตินี้ ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมแตก แทงตลอดในพระอริยสัจทั้งสี่ประการ ดังสัจวาจาที่จารึกใน พระธรรมจักรเมื่อพันกว่าปีว่า สัจจกิจจกตญาณังจตุทาจตุทากตังติวัตตังทวาตสากาลังธรรมจักกังมเหสิโน พระธรรมจักรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่กระทำแล้ว รู้แจ้งแล้วด้วยญาณอันรู้แจ้งด้วยญาณในสัจจะนั้นรู้แจ้งด้วยญาณในกิจ นั้นและรู้แจ้งในญาณว่ากิจนั้นได้กระทำแล้ว ทำให้เป็นสี่ทำให้เป็นสี่ติวัตตังรอบ13ทวาทสากาลังเป็นอาการ12ดังนี้ ขอพระจตุอริยาริยสัจนี้จงหมุนอยู่ในดวงใจของข้าพเจ้าทุกคน ขอข้าพเจ้าทั้งหลายได้วิปัสสนาญาณทั้ง16ประการ แถลงตลอดในพระไตรลักษณ์อย่างไม่มีความสงสัย ข้ามโคตรภูญาณมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นที่สุด ขอสัจวาจาที่ตั้งนี้จงเป็น พยานเป็นบาทฐานแห่งความสำเร็จที่ข้าพเจ้าปรารถนาแล้วในปัจจุบันชาตินี้จนตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานนิพพานปัจจโยโหตุ ท่านทั้งหลาย ตลอดระยะเวลา3 วัน 2 คืน ผมก็ได้โอกาสจากท่านคณะดอกบัวกลางน้ำโดยคุณพี่ลุงชัย มหาอุบาสก ที่ติดต่อปฏิบัติธรรมร่วมกันมา มากกว่า40 ปีก็คือ10 ปีล่วง จากนั้น มากกว่า40 ปีก็คือเริ่มตั้งแต่2522เป็นต้นมา เราได้รู้จักกันมา แล้วก็ได้พาท่านไปแสวงบุญพิษณุโลก ชัยนามพิชัยศรีสัชนาลัยสุโขทัยและกำแพงเพชร ก็จะลาท่านทั้งหลาย เชื่อว่า สิ่งที่ได้นำเสนอไปนั้น ก็จากหลักฐานในทางประวัติศาสตร์และธรรมะ อาจจะไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งหมด เพราะว่าไม่อาจจะแผ่เป็นวาจาได้ทั้งหมด แล้วก็ไม่ใช่ดีทั้งหมด เขาบอกว่าดอกไม้ที่สวยที่สุดเนี่ยยังไม่ได้ปลูกกันเลย ไอ้ที่ปลูกกันอยู่เนี่ยยังไม่สวยที่สุดนะครับ คนที่เก่งที่สุดก็ยังไม่เกิด นะ นักปราชญ์ราชบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถที่สุดก็ยังไม่มา มาไปแล้วคือพระพุทธเจ้า ฉะนั้นความสมบูรณ์ที่สุดก็อาจจะยังไม่มีนะครับก็หวังใจว่าสิ่งที่ บอกท่านสิ่งละอันพันละน้อยเนี่ยจะเป็นตบะเดชะปรวปัจจัยและอยากจะเน้นหนักท่านทั้งหลายว่า ไม่มีบุญอันใดยิ่งไปกว่าการปฏิบัติธรรม ให้อ้อนวอน บูชาสักการะแค่ไหนก็เป็นเพียงอามิสบูชา แต่สำคัญคือการปฏิบัติบูชา นำเอาสิ่งละอันพันละน้อยนี้เป็นพลังใจในการปฏิบัติธรรมนะครับ อย่างน้อยทำให้สักวันละ3 เวลา เวลาเช้า เริ่มต้นก่อนก็15 นาที เวลาเที่ยงบ่ายก็ปรารภธรรมมาปฏิบัติ15 นาที ก่อนหลับก่อนนอนก็ปรารภปฏิบัติ15 นาทีนี่เบื้องต้นนะครับต่อไปก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆนะครับผมถือปฏิบัติอย่างนี้มาตั้งแต่หลวงปู่พระพุทธบาทตากผ้าอบรมมาแต่สามเณร ทำต่อเนื่องมาเช้า1 ชั่วโมง บ่าย1 ชั่วโมงแล้วก็ค่ำ1 ชั่วโมงทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องมาเพื่ออะไรครับเพื่ออย่างวิปัสสนาญาณให้บังเกิดขึ้นภพนี้ อย่างน้อยที่สุดเราให้ข้ามพ้นความเป็นปุถุชนไปถือว่าพิเศษสุดนะครับเมื่อเราข้ามปุถุชนไปแล้ว ขึ้นชื่อว่านรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเราก็จะไม่รู้จักเลย อย่างน้อยที่สุดเอกพีชีไปเกิดอีกเพียงชาติเดียว สัต โกลังโกละ2ชาติหรือ3ชาติสัตตะขัตตุปรมะไม่เกิน7ชาติเราก็ทำมรรคผลได้ในปรโลกเบื้องหน้านั้นเลยอันนี้เป็นความหวังของผมแล้วก็หวังอยากจะบอกความหวังนี้ฝากพวกเราไว้เป็นแนวคิดแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ปฏิบัติด้วยตัวเราเองไปฟังธรรมผู้ที่รู้มากมายแค่ไหนเขาก็รู้เฉพาะเขาก็ไม่ใช่รู้เฉพาะเราพระไตรปิฎกนั้นอยู่ที่ตัวเราเอานี้ให้เป็นสมาธิเอาทิฏฐิของเราทั้งหมดนี้ให้เป็นปัญญาและศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจะนำพาท่านไปสู่สวรรค์สว่างและความสำเร็จมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดได้เองและถ้าหากว่าผิดพลาดพลั้งไปประการใดก็ขออภัยท่านด้วยนะครับ สาธุสาธุครับ อ้าวกราบลาพระรัตนตรัย <laughs> กราบลาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โอ้ชื่นใจชื่นใจ วัดนี้ก็เป็นที่อยู่จำพรรษาของอดีตเจ้าคณะจังหวัด
เดี๋ยวมีก็ขอบคุณอาจารย์ที่เมตตานะครับ เป็นวิทยากรให้พวกเราสัก3 วันนะฮะในนาม
โอ้
ของคณะกองทุนตำรวจก็ขอขอโมทนาด้วยก็เอาน้ำใจเล็กน้อยนะพวกเรา
ค่ะค่ะ
โอ้ครับ
ให้อาจารย์ด้วยนะครับ
อ้าวครับ
ทั้งหมดเพื่อนๆคนเล็กนะก็รวมกันทั้งหมด 6,000 บาทนะครับสาธุ
โอ้สาธุ อนุโมทนาสาธุครับ
สาธุ สาธุ
ครับ
ขอให้เพื่อนได้
ยินดีที่
โอ้จากวัดสร้าง
มี เพื่อนเป็นนักปราชญ์เนี่ย
ไม่เป็นไร
อนุโมทนาสาธ
สาธุสาธุสาธุขอบคุณมาก
ุ ครับ ครับ อาจจะไม่รับหรือก็เกรงใจ ขออนุโมทนา
ก็เดี๋ยวยังได้ร่วมบุญกันอีกนะเพราะว่าร่วมกับอาจารย์
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีสมขันธานุภาเวนะปิฎกตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพตรายาสัพเพเตปัตวาสัพเพเทตุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลังวินาศสันตุภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเต
สาธุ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 
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ไว้มีโอกาส
เอาบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึก
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่ว่าได้ให้ความรู้ต่างๆมากมายเลยและนำไปที่ต่างๆนำไปทำบุญต่างๆและขอบพระคุณที่
จ้า จ้า จ้า
ได้นำปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์
จ้า
อ๋อครับ
นะคะ
สาธุ
สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณที่มากครับ
มากเลยนะคะและหากมีสิ่งใดที่
จ้า
ไม่มีเจตนา
โอ้ไม่มีอะไรมีแต่ความถูกต้องทุกอย่างครับสาธุ
ไม่มีไม่มี
ครับเอาบันทึกภาพ
อันนี้นะครับ คณะเราจะได้ลาจากกันแล้วนะครับ
โชคดีโชคดี
โอเคครับเอ้ยขอบคุณครับ
ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆนะ
สาธุ <laughs> พี่พูนเรานะครับ ไปร่วมบุญนี่ตัวเล็กนะครับ
นั่นน่ะพ่อพันธุ์มา
ต่างคนต่างจะกลับแยกย้ายกันไปนะครับ คุณพี่อำนาจนะครับ แล้วก็ พี่กาญจนานะครับ
จิ้มเดี๋ยว ได้
<laughs>
คุณแม่อำนวยมาอนุโมทนาบุญด้วย
เห็นรูปไหนรูปนี่รูปเขามีรูป